สวัสดีครับ พามาดูพื้นที่ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการปลูกผสมผสาน มะเขือ นะครับมะเขือ พริก นะครับ มะเขือพริก รวมไปถึงในส่วนของ ฝรั่งกิมจูก็ปลูกนะครับผม นี่ครับ ปลูกผสมผสานกันไปนะครับผม เพื่อที่จะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นมะม่วง นะครับตรงนี้ก็เป็นสะเดาดำ นะครับปีนี้สะเดาเรา เหลือไว้เพียงแค่ต้นเดียวนะครับแล้วก็มีต้นเก่าที่กำลังขึ้นใหม่ นี่นะครับสะเดามันทวายนะครับ ก็ยังไม่ออกนะครับยังไม่ออก นะครับ นี่ก็จะเป็นกระเจี๊ยบนี่ครับปลูกผสมผสานกันไป ครับโอ้ตอนนี้หญ้าก็รก นะครับรกมาก นี่นะครับเป็นฝรั่งกิมจูชุดแรกก็ ผสมผสานกันไปนะครับ ก็เป็นข่า ครับเป็นไผ่ ครับก็ ที่เราทำเป็นรั้วทิวรั้วไว้ก็คือในส่วนของขี้เหล็ก นี่นะครับขี้เหล็ก เราทำเป็นทิวรั้วไว้ สวยงามนะครับรั้วขี้เหล็ก ก็ เก็บขายได้เรื่อยๆนะครับนี่นะครับรั้วขี้เหล็ก ก็ EP นี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่าน มาฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ มะม่วงหาวมะนาว นี่นะครับ อนุโมทนาสาธุ กับคนที่เข้ามาดูเข้ามาชม นะครับเข้ามาติดตามให้กำลังใจ ที่ไหนเป็นยังไง นะครับทักเข้ามาคุยกันนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับผม ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับสวน เกษตรผสมผสาน1ไร่พอเพียงให้อะไรมากกว่าที่คิดสวัสดีครับ